รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปี Best Public Company of the Year เป็นรางวัลที่มอบให้กับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ที่มีผลประกอบการรวมยอดเยี่ยมในรอบปี และยอดเยี่ยมในแต่ละหมวดธุรกิจที่โดดเด่น
บริษัทยอดเยี่ยมแห่งปีหมวดธุรกิจประกันภัยและประกันชีวิต บริษัทที่ได้รับรางวัลได้แก่ บริษัท บี เค ไอ Holding จำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญดรอภิสิทธิ์ อนันตนาถรัตน์ประธานคณะผู้บริหารขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลค่ะ
สำหรับผลประกอบการของ บี เค ไอ Holding นะครับที่มีผลสำเร็จจนกระทั่งเราได้รับรางวัลเนี่ยนะครับก็เป็นผลสะท้อนจากการบริหารธุรกิจหลักของ บี เค ไอ Holding ก็คือกรุงเทพประกันภัยนะครับที่มีผลประกอบการที่โดดเด่นซึ่งผลประกอบการที่โดดเด่นตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับก็เป็นทั้งในเรื่องของการเติบโตเมื่อเทียบกับภาพรวมการเติบโตของธุรกิจนะครับกรุงเทพประกันภัยสามารถเติบโตได้สูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับประมาณ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับภาพรวมอุตสาหกรรมประกันภัยที่มีการเติบโตเพียง ศูนย์จุดหก ซึ่งสิ่งที่สะท้อนและมีความสำคัญที่แท้จริงนะครับคงไม่ใช่เรื่องของการเติบโตที่ตัวเลขรายได้เพียงอย่างเดียวแต่ต้องดูจากผลประกอบการในเชิงของผลกำไรที่เกิดขึ้นด้วยนะครับกรุงเทพประกันภัยก็สามารถสร้างผลกำไรอย่างมีดุลยภาพเมื่อเทียบกับการเติบโตแล้วทำให้มีการได้รับผลกำไรที่มากขึ้นเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแม้ว่าธุรกิจประกันภัยนะครับจะต้องเผชิญกับความเปราะบางในหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติแต่จากการบริหารความเสี่ยงภัยจากการจัดสรรสัญญาประกันภัยต่อที่เหมาะสมและการกระจายภัยของกรุงเทพประกันภัยก็ส่งผลให้ผลประกอบการนั้นมีดุลยภาพในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องเรียนให้ทุกท่านทราบว่าการที่ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้คงไม่ได้มาจากตัวธุรกิจเองแต่ก็ต้องมาจากการได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าที่สำคัญของบริษัทซึ่งก็ให้ความเชื่อถือให้ความศรัทธากับธุรกิจของกรุงเทพประกันภัยด้วยการเชื่อในความมั่นคงของธุรกิจเชื่อในคุณภาพบริการก็ทำให้งานของเราเติบโตขึ้นและที่สำคัญอีกภาคส่วนหนึ่งนะครับก็คือความร่วมมือร่วมใจของพนักงานกรุงเทพประกันภัยทุกคนนะครับที่ทำงานอย่างเป็นทีมภายใต้ระบบงานที่มีการพัฒนาเพื่อรองรับการทำงานให้สามารถสร้างประสิทธิภาพและสามารถสร้างคุณภาพบริการจนกระทั่งเป็นบริษัทที่ได้รับความเชื่อถือและเป็นบริษัทชั้นนำในตลาดอุตสาหกรรมประกันภัยของประเทศไทยครับ ด้วยการนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ การนำเอาเรื่องของ artificial intelligence นะครับหรือ เอ ไอ เข้ามารองรับในกระบวนการทำงาน ตลอดจนการพัฒนาระบบเทคโนโลยีให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถให้เกิดการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็รองรับทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมได้ครับ ก็ต้องยอมรับว่าภาพรวมเศรษฐกิจก็ยังมีความเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจระดับมหภาคหรือระดับจุลภาค รวมไปถึงสถานการณ์การเมืองนะครับ ก็ยังมีความเปราะบางแล้วก็ทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจในภาพรวมอาจจะยังมีแนวโน้มที่จะหดตัวลงไปได้บ้าง ซึ่งก็น่าจะส่งผลกระทบต่อกำลังซื้อ เพราะฉะนั้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่รองรับกำลังซื้ออย่างเหมาะสมก็เป็นทิศทางที่กรุงเทพประกันภัยจะต้องพยายามพัฒนาออกมาแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริง เพราะเมื่อเศรษฐกิจที่เปราะบางนะครับ ความจำเป็นของการมีประกันภัยก็จะยิ่งมีความจำเป็นมากขึ้น เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้ว ประกันภัยคือ เครื่องมือที่จะช่วยบรรเทาภาระของค่าใช้จ่าย หรือภาระของความเสียหายที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ เบี้ยประกันภัยกับความคุ้มครองก็จะต้องพัฒนาให้ให้สอดคล้อง แล้วก็มีราคาของเบี้ยประกันภัยที่รองรับกับขนาดของเงินในกระเป๋าของประชาชนในภาพรวมด้วย นี่คือทิศทางของกรุงเทพประกันภัยที่จะดำเนินการภายในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ